ฉันอยากทำตัวให้เรียบร้อยต่อหน้าคุณนะคะคุณชาย ฮายาซากุระซัง ผม
จริงๆแล้วตอนที่ผมอยู่ที่บ้านจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยครับ นั่นคือสาเหตุที่ผมออกมาเดินข้างนอกบ่อยๆ
เข้าใจละ อย่างนั้นเองสินะ แต่ตอนที่ผมอยู่กับฮายาซากุระซัง มันได้ให้ผมรู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูก คุณชาย และแล้วก็ผมชอบที่จะเห็นอีกด้านหนึ่งของคุณฮายาซากุระซัง ผมรักคุณ เอ๊ะ อะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมพูดอะไรออกไปเนี่ย ขอโทษด้วยครับ ผ่อนคลายหน่อยค่ะ แม้แต่คนแบบฉัน ฉันดีใจนะคะ ที่ช่วยอะไรคุณได้บ้างคุณชาย ขอบคุณนะคะ ฮายาซากุระซัง คุณชาย อืม ขอบคุณสำหรับเรื่องเมื่อวานนะครับ เรื่องเมื่อวานเหรอคะ อืม ไม่ควรจะพูดถึงมันตอนเวลาทำงานสินะ อ่า ไม่เป็นไรครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ อยากจะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ นี่คุณหมายถึงแค่ผ่อนคลายใช่ไหมครับ อะ